นั่งทำงานนานๆมีส่วนให้มดลูกหย่อนไหมคะ ฉี่น้อยแต่บ่อยมาก ใช่ค่ะ ปกติมดลูกเราอยู่ตำแหน่งไหน มดลูกเราอยู่บริเวณสะดือถูกไหมคะ แล้วเวลาที่เรานั่งเครื่องในทั้งหมดน้ำหนักก็จะกดลง พอถูกกดลงนั่งบ่อยๆเข้าก็จะทำให้มันต่ำลงกว่าปกติ แต่อาการเริ่มแรกพวกนี้ระยะหนึ่งระยะสองเรายังสามารถดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย การขมิบรวมถึงการทานอาหารเสริม ทานสมุนไพรเพื่อช่วยเพิ่มสมดุลฮอร์โมน แล้วก็ช่วยให้มดลูกมีความแข็งแรงขึ้นนะคะ กรณีที่เราทานเฉพาะอัลติเมทเนี่ยคือระยะหนึ่งระยะสองที่เริ่มมีอาการปวดประจำเดือนมาไม่ปกติเนี่ยเราทานได้แต่ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีปัสสาวะเล็ด มีฉี่บ่อย มีตกขาวออกมาเยอะแล้ว ให้ทานเป็นอัลติเมทคู่กระชายดำ ถ้าเราเป็นมดลูกหย่อนระยะหนึ่งระยะสองคือมีอาการปวดหน่วง ยังไม่ถึงกับปัสสาวะเล็ดนะคะ รู้สึกมดลูกต่ำ มีอะไรกันกับแฟนแล้วเจ็บ ยังไม่ถึงกับว่ามีเลือดออกนะคะ ถ้าระยะหนึ่งระยะสองทานเฉพาะอัลติเมทได้ หรือถ้าเราอยากดูแลภายในดูแลเรื่องตกขาวปรับสมดุลด้วยเฟิร์นแนะนำให้ทานคู่กระชายดำถ้าระยะสองระยะสามเป็นต้นไปจะต้องทาน Ultimate Tiding คู่กับกระชายดำ ตัวกระชายดำเนี่ยค่ะเป็นพืชหัว พืชหัวตัวกระชายดำคุณสมบัติเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือทำให้มีลูกดกรักษาอาการมดลูกอักเสบปัญหาภายในมดลูก เพราะฉะนั้นอาการตกขาวมดลูกอักเสบมดลูกต่ำกระชายดำได้ผลมากเราเข้าใจว่าเฉพาะผู้ชายเท่านั้นหรอที่กินแบบเพื่อให้แบบอึดทนนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงกินเขาจะดูแลภายใน เพราะกระชายดำก็มีส่วนช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยเหมือนกัน แต่เขาจะเด่นเรื่องการรักษาการอักเสบภายใน เพราะเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนถูกไหม